สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ มีรถสวยคัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้านี้แล้วครับ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้สีฟ้านะครับ สวยมากๆอีกเช่นเคยครับคันนี้ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับสำหรับคันนี้ ท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์จัด ให้ถึงที่เลย มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นกันครับ ค่างวดของคันนี้นะครับ ผ่อนถูกๆเลย สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นครับ ท่านใดหาอยู่นะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้ สีฟ้าออกสีฟ้าครามๆนิดๆครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ไฟคู่หน้าได้เป็นไฟ multi-reflector คู่หน้านะ โคมสวยๆใสๆเลยครับ อาจจะมีรอยหมองบ้างครับ แต่โคมไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ สวยๆใสๆแบบนี้เลย อาจจะมีหมองตามอายุการใช้งานของเขานะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ตัดกับสีเทา เงาๆแบบนี้เลย ตาโลโก้โตโยต้ามีให้เห็นเด่นชัดเลย ป้ายทะเบียนยอหญิงนอเนียนเก้าสามเจ็ดห้า กรุงเทพนะครับ ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลย กันชนหน้าครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะครับสำหรับคันนี้ กระจังหน้านี่ต้องบอกว่าแนบชิดกับแก้มหน้าเลย ร่องไฟเสมอๆกันเลยนะครับ มาพร้อมกับแม็กอลลอยสีบรอนซ์เงินสี่รูร้อยนะ แม็ก แม็กขอบ อืม ขอบสิบห้าครับ รัดด้วยยาง Thunder นะครับ ซีรีส์ยาง หนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบห้า ครับผม ตัวนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกว่าใช้งานกันอีกยาวๆเลย สภาพยางนะครับ ดอกยางต้องบอกว่า ดอกยางหนาๆร่องยางลึกๆแบบนี้เลย สวยมากครับสำหรับคันนี้นะ มาดูภายในซุ้มล้อกันบ้างครับ ผมเปิดแฟลชแป๊บนี่ครับ สวยๆเลย เดิมๆเลยครับ เจ้าของน่าจะพ่นกันสนิมมานะ ตรงนี้ครับ ออกสีดำๆนิดนึง อาจจะพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว อาจจะมองไม่ค่อยเห็นรายละเอียด แต่เรารับประกันให้ครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนสำหรับรถเพชรยนต์ของเรานะ รับประกันให้เลยตรงจุดนี้ กระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวให้เลย เหลี่ยมสันผิวพรรณของเขาต้องบอกว่าสีสวยน่าใช้อย่างมากครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของล้อนะ ได้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลย คันนี้นะครับ ผมให้ชมในส่วนของหลังคากันบ้างดีกว่าครับ หลังคาของเขานะครับ ลอนสวยๆเลย ไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะ ในส่วนของหลังคา กันศาสตร์มีมาให้ทุกบานเลยนะครับ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ฟิล์มน่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่า ประตูฝั่งซ้ายนะ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับครับ สีสันผิวพรรณสวยมากครับสำหรับคันนี้ ผ่อนราคาเบาๆเลยครับ น็อตเสา A เสา B นะครับ น็อตประตูไม่เคยขยับเช่นกันครับ น็อตไม่เคยแกะเคยไขเลย แผ่นเพจปี สองพันสิบ นะ สิบจุดสิบ เลยคันนี้ปี สองพันสิบ แท้ๆเลยครับ ในส่วนของประตู ประตูเดินซีลสวยๆแบบนี้เลย ซีลเดิมโรงงานครับ นี่ครับ ทั้งประตูหน้าประตูหลังเลยนะ ประตูหลังก็สวยๆแบบนี้เลย ซีลเดินเสมอกันครับ สวยงามอย่างมาก ดิสหลังครับ ได้ดิสทั้งสี่ล้อเลยสำหรับคันนี้ สวยน่าใช้อย่างมากครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีกระจกไล่ฝ้ามาให้นะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม อยู่ด้านในอาจจะมองไม่เห็นฟิล์มมันมืดไปนิดนึงครับ ไฟเบรกดวงที่สี่ติดอยู่ที่สปอยเลอร์ครับ ขออภัยครับ ติดที่สปอยเลอร์หลังแล้วครับ สวยๆแบบนี้เลย โลโก้ Toyota Vios ตัว E อยู่ให้ครบนะครับ คันนี้ได้กล้องถอยหลังมาให้ด้วยครับ นี่ครับ อันนี้เจ้าของเก่าน่าจะติดเพิ่มเติมมานะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้สองจุดครับ มาพร้อมกับไฟทับทิม ติดอยู่ที่กันชนท้ายสองดวงครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าครับ ผมให้ชมเม็ดอาร์คร่องน้ำของเขาก่อนนะ ส่วนท้ายสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ เนียนๆครับ ไม่เคยแกะนะ เม็ดอาร์คเดิมๆครับ ร่องน้ำสวยๆ ฝาท้ายเดิมนะครับ น็อตไม่เคยขยับเช่นกันครับ สำหรับคันนี้ผมคัดเกรดคัดคุณภาพมาให้อยู่แล้วครับ ตาปั๊มโตโยต้ามีอยู่ชัดเจนเลย ตรงนี้ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ น็อตสองฝั่งไม่เคยขยับเลยเช่นกัน สวยมากครับ ร่องน้ำเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งสองฝั่งเลย ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะ ไม่หมองด้วย ไฟสวยๆคมๆเลยครับ สวยมากทั้งสองฝั่งเลย มีถาดเก็บสัมภาระถาดรองมาให้ด้วยนะครับ ของ Vios เลยสวยๆ ดูคานหลังกันบ้างครับ คานหลังไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยเชื่อมใหม่นะครับ ไม่มีรอยอาร์คใหม่ อันนี้คืออาร์คโรงงานเดิมๆของเขาเลย เดี๋ยวไปดูด้านล่างกันบ้างครับ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับสำหรับคันนี้ เราไปดูความเดิมของคันนี้กัน ไปดูซีลกันบ้างครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ อาร์คเดิมๆโรงงานเลยอยู่ครบเลยนะครับ นี่ครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่ สีสดใสครับคมๆเลย ด้านท้ายก็ยังเป็นสีไข่อยู่ครับ แสดงให้เห็นถึงความเดิมของคันนี้นะ น่าใช้อย่างมากครับ ผิวพรรณของเขานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆ น่าใช้ครับ สีสวยน่าใช้มาก สีเงาวับเลยครับ เดี๋ยวไปรับชมด้านในกันบ้างดีกว่าครับ ภายในของเขาตกแต่งเป็นสีดำนะครับ ดำล้วนเลย สวยดูดีสะอาดสะอ้านนะครับ ภายในแผงประตูนะครับ เป็นสีดำทั้งหมดเลย ที่วางแขนก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับ ผมให้ดูโครงสร้างกันก่อน ซีลประตูหน้าฝั่งคนขับนะครับ สวยๆเช่นกัน น็อตเดิมไม่เคยแกะเคยขันครับ สภาพดีมากครับคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลย หากท่านใดสนใจนะครับ มารับชมด้วยตนเองได้เลยนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ เปิดบริการทุกวันเลย หากอยากมารับชมด้วยตนเองนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ พวงมาลัยสามก้านครับ พวงมาลัยสภาพสวยเลย ไม่มีรอยถลอกลอกล่อนแต่อย่างใดเลยนะครับ ช่วงล่างเมื่อกี้ผมได้ลองขับดูแล้ว ต้องบอกว่านิ่งเลยครับ ไม่มีกึกกักเลย แอร์แบ็กมีมาให้สองลูกนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับผมสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรครับ กับรถปี สองพันสิบ นะ วิ่งปีละ วิ่งปีละไม่เยอะครับ สมตัวเขาเลยคันนี้ สภาพคอนโซลหน้าครับ สวยๆ ไม่มีรอยกาว รอยแตก รอยร้าวนะครับ คอนโซลหน้าสวยๆเลย วิ่งปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติครับ แอร์เป็นระบบแมนนวลนะ ปรับได้สี่ระดับครับ แอร์เย็นฉ่ำเช่นกัน เกียร์เป็นออโต้นะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดฐานเกียร์จะเป็นสีดำๆครับ หัวเกียร์สวยๆใสๆเลยนะครับ ไม่มีรอยถลอกลอกล่อนแต่อย่างใดเลย ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้ครบครับ ช่องชาร์จไฟเสียบบุหรี่ ช่องเก็บของสภาพดี ไม่แตกไม่ร้าวเลย อันนี้เป็นใบสคบครับ รายละเอียดของบริษัทครับ ผมบอกราคาตามตรงครับ ไม่ขาดไม่เกินอย่างแน่นอน Vios หนึ่งจุดห้า อี สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบ โอเค เดี๋ยวเราไปชมเบาะกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของหลังคารถคันนี้นะครับ จะออกสีสีเทาๆนิดนึง ไม่มีรอยแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำสปาให้อีกรอบนึง อาจจะมีรอยเจิมจางๆครับ เดี๋ยวเราทำสปาขัดให้อีกรอบนึงสวยอย่างแน่นอน ในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังทั้งหมดเลย เบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีดำครับ ไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นนะครับ เบาะเต็มๆ เบาะไม่ยุบนะ เบาะเต็มๆเลย สวยๆแบบนี้เลย กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้สองข้างเลยนะครับ ไว้ใส่เอกสารสัมภาระอะไรได้ครับ ตรงนี้ที่วางแก้วมีมาให้ตรงเกะกลางนะครับ เบาะหลัง เป็นหนังเหมือนกันครับ เดินด้วยด้ายดำ สะอาดสะอ้านน่าใช้ครับ เบาะหนังครับ ดูแลรักษาง่ายครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับผมในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ได้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้ครับ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะ เครื่องยนต์ครับ ไม่มีรอยรั่วไหลรั่วซึมของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดนะครับ เครื่องแห้งๆเลยสำหรับคันนี้ รถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนเลย บอกว่าน่าใช้มากระบบ เอ บี เอส มีมาให้นะครับ อยู่ด้านหลัง แอบอยู่ด้านหลังครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ สำหรับความปลอดภัยนะ ระบบเบรกของคันนี้ถือว่าโอเค คานหน้าซ้ายนะครับ สวยๆครับ น็อตเดิมไม่ขยับเลย นี่ครับ สวยเดิมหน้าเดิมหน้าสวยนะ คันนี้เบ้าโช้คเม็ดอาร์ครับรอยซีลอะไรต่างๆครับยังคงความเดิมสภาพสมบูรณ์อยู่ครับ น็อตฝากระโปรงครับไม่เคยขยับครับสวยๆแบบนี้ครับมาให้ชมกันอีกแล้วนะ แผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับอาจจะมีคราบบ้างครับตามอายุการใช้งานของเขานะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลย นะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะถือว่าสมบูรณ์ โลโก้ตาปั๊มนะ ตาปั๊มโตโยต้ามีให้เห็นชัดเจนเลย สองฝั่งนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยครับ น็อตฝากระโปรงครับ เบ้าโช้คซุ้มล้อนะซับในสวยๆแบบนี้เลย สวยน่าใช้มากครับคันนี้ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบ สีฟ้าเกียร์ออโต้นะครับอยู่ตรงหน้านี้นะราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทผ่อนงวดละประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นครับติดต่อผมได้เลยครับป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า ครับเบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะโทรมาคุยโทรมาปรึกษากันก่อนได้ครับติดตรงไหนอะไรยังไงโทรมาคุยกันครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ